เอาละค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันดีกว่า
อืม
ความน่ารักนะคะของเพื่อนคู่ซี้ต่างสายพันธุ์ ต่างสายพันธุ์ยังไงก็คือนกเอี้ยงแสนรู้ค่ะ วิ่งตามหนูน้อยวัยเพียงแค่สองขวบครึ่งนะคะ ขณะที่หนูน้อยเขากำลังออกกำลังกาย น่าแปลกใจนะคะ เมื่อเด็กเนี่ยสั่งให้นกเอี้ยงตามมาตามมา นกเอี้ยงก็ตามมาค่ะยังกับเป็นเพื่อนกันทีเดียว นกเอี้ยงแสนรู้ตัวนี้นะคะ ก็ไม่รู้ล่ะค่ะว่ามาจากไหนนะคะ แต่ว่าวิ่งมาเล่นแล้วก็เดินเล่นเป็นเพื่อนกับหนูน้อยวัยสองขวบครึ่งนี่แหละค่ะดูตอนแรกนึกว่าเลี้ยงกันเอาไว้เปล่า
อ้าว อ๋อ นี่มาจากที่อื่นเหรอ?
มาเองนกเอี้ยงเขามาเอง พ่อแม่ของน้องเนี่ยเขาพาลูกเขามาออกกำลังกายในสวนหย่อม พ่อแม่เขาเห็นนะคะว่านกเอี้ยงตัวนี้เอ๊ะทำไมเชื่องจังลูกเขาเรียกให้มาก็มาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ขณะที่เจ้านกเอี้ยงเนี่ยก็ไม่ได้ตื่นตัวคนค่ะ แถมยังฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วย ก็เลยกลายเป็นเพื่อนคู่ซี้ต่างสายพันธุ์อ่า
เออ เคยมีเจ้าของมาก่อนหรือเปล่า?
น่าจะเป็นนกเลี้ยงเนาะ
เออเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าปกตินะคะ
หรือหลุดออกมา
ดิฉันเจอนกทีไรก็คือบินหนีตลอดเลย
แค่เราทำส่งเสียงดังนิดเดียวก็ไปแล้วแต่นี่คือ
เออ เนี่ย ๆ สิ ดูสิเนี่ย อา เดินตามกันเหมือน เหมือนมาด้วยกันน่ะค่ะ
<laughs> ใช่ ตอนแรกพี่ก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาเลี้ยงกันเอาไว้แล้วเป็นเพื่อนกันเปล่าเลย
ใช่ น่ารักเชียวดูสิ เออ
ค่ะ
ค่ะ